อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ตอนนี้นะคะ จะมาบอกอาการที่พ่อเป็นณตอนนี้พ่อเป็นโรคหลายอย่างนะคะ คืออย่างเช่นหลักๆคือหัวใจ แล้วก็เบาหวาน ความดัน แล้วก็ เส้นเลือดอุดตันที่ขา หลังจากที่พ่อเป็นเส้นเลือดอุดตัน หนูก็ได้พาพ่อไปผ่าตัด เส้นเลือดอุดตันออกมาอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับมาพักฟื้นอยู่ที่บ้าน2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วก็พ่อได้ล้มในห้องน้ำอีก ได้ล้มในห้องน้ำแล้วก็หนูก็พาพ่อไปโรงพยาบาล พาพ่อไปโรงพยาบาลเสร็จหมอบอกว่า พ่อมีอาการเลือดคั่งในสมอง ประมาณ 5 ml แล้วก็หมอบอกว่ามีแนวโน้มต้องผ่าตัด แล้วก็หนูก็เรียกประชุมลูกๆทั้ง7คนบอกว่าจะเอายังไงดี หมอบอกว่ามีแนวโน้มต้องผ่าตัด หลังจากนั้นก็หมอบอกว่าอาการของพ่อนี่คือยอมเป็นโรคหลักๆเลยคือหัวใจ หมอกลัว เพราะว่าหลังจากผ่าตัดแล้วหมอจะประเมินอาการยังไม่ได้ หนูก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะต้องผ่าตัดหรือเปล่า แล้วก็หนูบอกว่ากำลังคุยกับหมอว่า อยากให้หมอหาวิธีอย่างอื่นก่อนได้ไหมที่ไม่ต้องผ่าตัดก่อน หลังจากนั้นก็หมอว่าให้กินยารอดูอาการ ก็หมออิสเรย์อีกทีนึงซาวใช่ไหม
Dia panggil.
หมอซาว
เอ็กซเรย์
Dia dah.
หมออิสเรย์สมองอีกทีนึงก่อนกลับบ้าน หมอบอกว่าเลือดไม่ขึ้นไม่ลงคือว่าอยู่เหมือนเดิม 3 ml ไอ้
Dia dulu mau nak banyak apa.
5 ml แล้วก็หมอบอกว่า เอาอย่างเงี้ยให้กลับไปดูอาการที่บ้านก่อน2 อาทิตย์ หลังจากที่ดูอาการแล้ว2 อาทิตย์แล้วก็หมอจะมาตรวจอีกทีนึง คือวันที่19หมอนัดแต่ก่อนที่จะมาเจอหมอ ก็เลยเอาลอได้ส่งมากะดะมาที่บ้านวันที่1เปล่า จำไม่ได้กะดะมาเนี่ยวันที่1แล้วก็พอกะดะมาเนาะสีหน้าพวกลูกๆแล้วก็แม่ ไม่รับแขกเลย เพราะว่าเรากังวลกับอาการพ่อ เพราะว่าหมอให้กลับมาดูอาการนี่คือว่า หมอเหมือนกับหมอไม่รับอาการนะ เพราะว่าที่พ่อไปโรงพยาบาลนี่คือว่าไม่มีแรงอะไรเลย แล้วก็พอได้คุยกับกะดะก็อธิบายหนูก็ว่า อย่างเดียวคือว่าไม่ตอบสนองไม่ตอบอะไรคือว่ากะดะให้ทดลองคือเอาแต่ว่ากำลังกังวลว่านี่เป็นตัว เนี่ยกะดะให้กินนะเป็นน้ำมันคือว่ายาโอเคอยู่ถ้าเป็นแคปซูลแล้วหนูไม่ให้กินเลยเพราะว่าหนูกลัว เพราะว่าเคยเจอยาบางอย่างเลยค่ะ คือว่าชนิดนี้แต่ว่าพอดูสรรพคุณคือยาคือเกี่ยวกับน้ำมันทุกชนิดก็ลองให้กินดู กะว่าให้กิน หนึ่งก่อนนอนนั้น4 เม็ด แล้วก็เช้าอีก2 เม็ดเพราะว่าการได้ให้ตัวทดลองคือ4 เม็ด หลังจากกินสี่ ก่อนนอนนั้นสี่เม็ดนั้น ก็เลยอาการของพ่อคือเริ่มปวดหัวมาก หนูว่าตายแล้วคราวนี้จะทำยังไงดีก็เลยโทรหากะดาว่าให้กินต่อก็เลยให้ยอกินต่ออีกทีนึงลองดูพอคืนที่สองพอเลือดลงที่เท้า เหมือนเอาเข็มนะเอาเข็ม จิ้มจิ้มฝ่าเท้านะออกเลือดนะว่าตัดสินใจก็เลยมองหน้าพี่สาวว่าจะทำยังไงต่อจะให้ต่อหรือว่าจะอยู่แค่นี้ก็เลยตัดสินใจว่าให้ต่อเถอะเพราะว่าเราซื้อมาแล้วไงให้ต่อดูอาการพอ2-3 วันก็ปวดหัวปวดหัวแล้วก็ชักชักอย่างแรงพอยชักเสร็จยก็เริ่มอาการดีขึ้นกินข้าวเองได้แล้วตอนนี้นะคะอัลฮัมดุลิลละแล้วก็ตอนนี้โยขอละหมาดแต่ว่าโยอ่านเหมือนอ่านซูเราะห์ยาวมากแต่ว่าโยจำอะไรได้บ้างบางซูเราะห์แล้วก็ดูเพราะว่าโยอ่านแต่ว่าถูกผิดไม่เป็นไรเพราะว่าเขากำลังฝึกอยู่ค่ะตอนนี้อัลฮัมดุลิลละค่ะจากยาตัวนี้นะคะยามิดไนท์นะคะ แล้วก็ติมอกาซีค่ะได้มากๆที่ให้โอกาส ให้เราได้ทดลองยาตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะ